ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูที่ดิน จำนวนสามไร่กว่านะครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ต้องเอ่อขอบอกว่าตำบลชะอมนะครับ มันก็จะอยู่ติดกับเอ่ออำเภอบ้านนาของนครนายกนะครับ ถ้าวิ่งเส้นรังสิตนครนายกนะครับถึงตำบลชะอมเนี่ยประมาณเก้าสิบกิโลนะครับในแปลงของที่ดินเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นไม้ล้อมนะครับ ทางเจ้าของเนี่ยเขาปลูกไม้ล้อมเอาไว้ สภาพพื้นที่ของแปลงที่ดินแปลงเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ลาดเอียงเนินเขานะครับก็จะค่อยๆค่อยๆไล่ไล่เป็นระดับเป็นเป็นระดับขึ้นมานะครับ ข้างหลังของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นภูเขาอีกหนึ่งลูกนะครับ เนื้อที่สามไร่กว่านะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางเนี่ยก็จะเป็นถนนเส้น ที่ต่อจากชะอมบึงไม้เข้ามานะครับเส้นเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่วิ่งไป น้ำตกเจ็ดคดนะครับหรือจะเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติโป่งก้อนเส้านะครับ ด้านท้ายของแปลงที่ดินนี่ก็จะมีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับและส่วนของด้านหน้านี่ก็จะมีอยู่อีกหลายหลังนะครับก็ไม่เปลี่ยวครับมีเพื่อนบ้านทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านในสุดของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับจะมีทางเข้าอันนี้จะเป็นทางเข้าของแปลงที่ดินนะครับซึ่งติดกับถนนหินคุกนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ สองงานนะครับแล้วก็เนื้อที่ทางเข้านะครับที่ติดกับถนนประมาณสองงานก็มีความความกว้างที่ติดกับถนนก็ประมาณสัก สามสิบ สามสิบเมตรได้นะครับ เป็น ภูเขานะครับรอบๆของแปลงที่ดินนะครับก็จะเห็นถ้าเอาต้นไม้ไม้ล้อมออกนี่ก็จะเห็นวิวเขาทั้งหมดนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนัดดูที่ดินนะครับหรือสอบถามรายละเอียด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม ครับสวัสดีครับ